สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง GTry2 ค่ะ ช่องที่จะมาชวนเพื่อนๆสนุกไปกับงาน DIY แล้วก็มาลองใช้เครื่องมือช่างตามประสาผู้หญิงกันนะคะ ใส่ไม่ได้ หายกันไปนานเลยนะคะสำหรับช่วง DIY นะคะ เนื่องจากว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนมากเลยนะคะ และแดดก็เปรี้ยงมากก็เลยไม่อยากที่จะออกไปตัดไม้ที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าสู้แดดไม่ไหวจริงๆค่ะ แต่พอดีว่าได้เลยนะคะ ได้ไปซื้อนะคะ อุปกรณ์ที่อยากจะได้เนี่ยมาพอดีเลยก็เลยอ่ะได้เวลาประจวบเหมาะเลยนะคะ ก็เลยทำ DIY ชิ้นนี้ค่ะ DIY ชิ้นนี้เรียกว่า เป็นชั้นวางของ pegboard นะคะ pegboard มันคืออะไรนะคะ pegboard มันคือไม้เจาะรูนะคะ แบบนี้นะ ก็ ที่มานะคะ เนื่องจากว่าบางทีเราอยากที่จะไปซื้อชั้นนะคะ แต่ว่าการวาง layer ของชั้นเนี่ยมันไม่ถูกใจเรานะคะ ไม่เหมาะกับการทำงานหรือว่าใช้งานของเรา เนื่องจากว่าบางทีอาจจะได้2ชั้นอย่างนี้ต่อกัน หรือบางทีจะได้เหลื่อมกัน หรือว่าบางครั้งนะคะ ซื้อมาแล้วเขาแคบมากเลยเราวางของสูงไม่ได้เราอยากจะปรับเปลี่ยนนะ ก็เลยเป็นที่มานะคะ ว่าอยากจะทำชั้น pegboard ค่ะ ก็เคยไปดูราคาชั้น pegboard นะคะสำเร็จรูปก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างแพงนะคะ แถมบางอันเนี่ยเขาเจาะรูไว้สำหรับที่ว่าเพื่อใช้กับอุปกรณ์นะคะ ที่เขาขายเท่านั้น ซึ่งอุปกรณ์นะ ที่เป็นแบบชั้นแขวนชั้นวางอะไรเงี้ยก็ราคาแพงอยู่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะคะ แน่นอนค่ะว่ามาทำเองเนี่ยจากว่าตามภาษาคนงกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อะไรที่ประหยัดงบได้หรือว่าทำเองได้ก็จัดค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขนาดก็ตามใจเลยค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้นะจะใช้เป็น 80 คูณ 50 เซนค่ะ ตัดไม้ตามที่วัดกันเลย แท่งไม้ที่ใช้เสียบเนี่ยพยายามไปตามหาแท่งไม้กลมนะคะ หายังไงก็หาไม่ได้ สุดท้ายก็เลยได้ไม้กองมาคู่ละ 30 บาทค่ะ ต่อไปเราก็มาวัดกันนะคะ ทำตารางเนี่ยเพื่อที่จะเจาะรูสำหรับเสียบไม้ค่ะ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ ก็คือให้ตีเป็นตารางแบบหมากรุกแบบนี้เลย มาเริ่มเจาะกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เนื่องจากว่าหัวเจาะมันเล็กกว่าก็เลยต้องคว้านไปคว้านมาเพื่อขยายรูค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง trimmer นะคะ เนื่องจากว่าเราหาหัวเจาะที่ขนาดพอดีกับไม้กองไม่ได้ ก็เลยจะใช้เครื่องนี้นะคะในการช่วยขยายรู ขัดแผ่น pegboard นะคะ ด้วยกระดาษทราย กลับมาที่ไม้กองของเราค่ะ ตัดตามขนาดที่เราต้องการได้เลย ถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือการติด pegboard นะคะ กับกำแพง อันนี้แล้วแต่คนเลยนะ อยากจะติดเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้ค่ะ ใช้น็อตตัวเมียหกเหลี่ยมนะคะ ในการสร้างระยะห่างระหว่างแผ่น pegboard กับกำแพงค่ะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ใช้เสียบเดือยไม้เข้าไปได้นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับ pegboard ของเรานะคะนี่ ถ้าเอาแผ่นไม้มาวางไว้นะ ก็จะกลายเป็นที่วางของค่ะ สำหรับการวางนะคะ รูปแบบของชั้นเนี่ยก็ตามใจคนใช้เลยค่ะ design ได้หลายแบบเลยนะ อย่างที่เห็นในนี้นะคะก็คือเอามาทำเป็นตู้เครื่องมือค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในวิดีโอหน้าฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
เอามือเข้ามาแทรกในกล้องอีก